ผมชื่อเด็กชายปฏิริประจักษ์เหตุการณ์แล้ววันนี้คือ
เสาร์นี้ไม่ได้ไปไหน อยู่ห้องพักผ่อนนะครับกับแฟน แต่ตอนนี้คือต้องออกไปซื้อกาแฟให้แฟนนะครับ แล้วก็มีสเก็ตบอร์ดเนี่ย ไปไปเร็วขึ้น ดูก็รู้ว่าผมเข้าเสื้อผ้ายับเยิน โอเคไปดีกว่า ตอนนี้อากาศร้อนมาก เสร็จแล้วครับสเก็ตที่จะช่วยให้ไปเร็วขึ้นนะครับ จะไป <coughs> ซื้อกาแฟที่เซเว่นปากซอยนี่เอง อย่างน้อยก็ได้เล่นสเก็ตนะครับวันนี้ <laughs> สเก็ตไม่ได้ใช้ฝึกอะไรก็เนี่ยแหละครับ ไปซื้อของปากซอยที่เซเว่น ถ้าใครที่ออกข้างนอกก็อย่าลืมพกร่มกันไปนะครับ ไปเที่ยวไหนก็ป้องกันแสงแดดไว้ด้วยนะครับ ร้อนมากๆครับ เอา เอาเอสเปรสโซ่แก้วหนึ่งครับ
นี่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  เยอะๆกว่า ใส่รองเท้าก่อน ไม่เอาแบบไม่จิ้มไม่ได้แบบธรรมดา เอาไปสองงานนะ
นะ ใครที่ไม่ชำนาญสเก็ตก็ ระวัง กาแฟแตกได้นะครับ ไม่แนะนำให้ผู้ที่เริ่มใหม่ๆมาซื้อของแบบนี้นะครับ ช่วงนี้เป็นวันหยุด ยาวของใครหลายๆคน <laughs> ของใครหลายๆคนก็ขอให้เที่ยวอย่างสนุกนะครับ วันนี้ก็ คงไม่มีวิดีโออะไรนะครับ มาฝากเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะมีการไปถ่าย ถ่ายรูปภาพสตรีทแถวกรุงเทพ ยังไงลองติดตามชมกันดูนะครับ ยังไงวันนี้ผม Aek Indy ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกัน ในวิดีโอพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ ถ่ายรูปสตรีท กรุงเทพที่ไหน ลองไปดูกัน bye bye ครับ อย่าลืม <laughs> ชีวิตเกิดมาแล้วออกไปใช้ซะ ว้าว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  บาย